ชนตา
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบุญชูชาแนลครับผม
ไป
เอาพี่น้องครับมื้อนี้กับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับพี่น้องกับคอกของพ่อน้อยวัวถูกนะครับ
นี่ก็ได้
EP เนี่ยก็เป็น EP ที่106แล้วครับพี่น้องEP ว่างหันก็ถือว่าไปสิหมดแล้วล่ะครับผมก็นี่ก็เป็นชุดงัวชุดใหม่นะครับเด้อมีงัวทอง งัวแม่ลูกงัวสาวนะครับพี่น้องครับแล้วก็ที่เด็ดเพิ่นมีพ่อพันธุ์ตัวบักใหญ่เลยนะครับพุ่นโตพุ่นพี่น้องครับที่บ่สูง160พุ่นติเดี๋ยวจังไปเบิ่งกัน พิกัดไก่อยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะก็ติดถนนใหญ่นี่แหละครับพี่น้องครับฟังท่านั้นก็จะเป็นตลาดนัดบ้านหันนะครับเด้อตรงข้ามถนนเยื้องๆกันนะครับเนาะมาเลือกมาเบิ่งเอามื้อนี้พ่อน้อยสิเปิดมาราคาแบบไหนนะครับพี่น้องครับนี่จะพามาดูหมูงัวสาวหน่อยแดงๆนี่หลายอยู่เด้อครับพี่น้อง อ่ะนี่แหละครับเดี๋ยวบุญชูสิพาพี่น้องนี่ไปทักทายกับทางพ่อน้อยกันครับ
สวัสดีครับบุญชู
สวัสดีครับ
ครับ มาเด้อครับ อากาศ
เริ่ม
เดือนไง
ล้มอีกแล้ว
<laughs>
เอาซึ่งว่าจากครอบครัวน้อยกับสิมีใบรับประกันให้คือเก่านี่แหละครับพี่น้องครับประกันค่าโทค่าถอน
ใบรับกัน ครับผม
ซี่โครงสุดมดลูกออกประกันทองประกันหางดอกตลอดชีพเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ 0910577320 นะครับพี่น้องครับพ่อน้อยวัวถูก อ่ะนี่แหละ
เบอร์หนึ่งครับคุณครับผม
เอาเบอร์หนึ่งทางพุ่นเลยพี่น้องไม่เสียเวลานะครับ
ครับ
คลิปนี้พ่อน้อยนี่ส่งฟรีฮอดใสหรือแล้วแต่โต
แล้วแต่ตัวครับ
แล้วแต่โตเบิ่งไปที่ละชุดเอานะครับ
บางตัวก็ 100โลบางตัวก็200โลบางตัว
ครับผม
ทั่วอีสานครับผม
วันนี้พ่อน้อยทำไมเป็นอย่างลอยจอกลอยจอกอย่างนั้นครับ
อันนี้เหยียบตะปูครับ
โอ้ยเหยียบตอปอ
<laughs> เหยียบตอปอ
โดนตอปอมา
โดนตอปอมาครับ
โอ้หัวสาวตัวนี้นี่พี่น้องตัวบักไง
ครับผม
เอมันจะเดือนแล้วครับตัวจังสิ
20 เดือนอาปาเช่20 เดือนครับ
ลูกอาปาเช่20 เดือน
ครับผม
สูงใน140กว่าแล้วเนาะ
ครับ142ครับ
142โดยประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ลูกของอาปาเช่
ครับผม
อันนี้บ่ทันทับจักเทื่อมันบ่ครับ
บอครับหัวสาวครับ
อันนี้ยังบ่ทันทับงัวสาวตำหนิบ่มีดอกนะครับนี่เงาหาง
ครับผม
โบดหางยาวดีอยู่นะครับ งัวสาวตัวจังซี่พ่อนายเปิดไว้เท่าไหร่
24ครับส่งฟรี 100 โลครับ
ตัวนี้ 24,000ส่งฟรี100 โลนะครับเด้อพี่น้อง 24,000ส่งฟรี100 โลนะครับเนาะ นี่งัวตัวใหญ่เด้อครับสูงประมาณ142ได้นะครับ
ครับ
เป็นงัวสาวประมาณ20 เดือนนะครับ ผู้ใดหางัวสาวก็ลองเอาตัวนี้ไปต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวสิพาเบิ่งด้านขาชัดนะครับเนาะ นี่ ยืนนี่ลูกมานี่อ้างลึกดีนี่แหละดูมุมนี้บัดนี้นะครับพี่น้อง นอกตั้งหลังตรงซ้ำใดเบิ่งหลายๆมุมใส่กันเทียบกันเอานะครับนี่หางยาวหางสั่นโตสั่นโตยาวเบิ่งเอามุมนี้นะครับ ตำหนิบ่มี ต่อได้สงสัยหยังกะถามเอาอีกนะครับเนาะกะพ่อเอาไปเลี้ยงอยู่พี่น้องครับมันโตใหญ่นะครับเนาะ เป็นแม่บอกเนี่ยก็ถือว่าจะให้ลูกงามอยู่ตัวนี้นี่โครงสร้างใหญ่ นี่นะครับ 24,000 พี่น้องเอาเบอร์หนึ่งเบอร์แรกนะครับ เดี๋ยวบุญชูจะพาไปเบิ้งเบอร์ที่2นะครับ เบอร์ 2เนี่ยเอาตัวไหน
เบอร์ที่สองทางนี้ครับผม
เอาตัวไหนพ่อน้อย
ตัวนี้ครับทางเบอร์ที่สอง
ตัวนี้งัวทองเนาะ
ครับ
อันนี้งัวทอง
หัวทอง9 เดือนแล้วครับผม
ทอง9 เดือนก็พอได้ครับ
ทองช็อกโกแลต9 เดือน
ช็อกโกแลต9 เดือน
ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง145ครับ
145ลูกที่ไหนครับนี่
ครับผม หัวลูกสองครับนั่นลูกแรกครับเนี่ย
โอ้ลูกมันติดตัวนั้น
ครับผม
เปิดแยกบอกพ่อน้อย
เปิดแยกครับผม
เอาตัวนี้ทองที่ออกเลยเด้อพี่น้อง
ครับผม
ลูกที่2หล่นธรรมชาติพร้อม
ครับผม
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
35ครับ
ตัวนี้ 35,000เด้อพี่น้องครับบ่มีตำหนิเนาะ
ครับผม ครับผม
อันนี้คืองัวทองที่ออกแล้วประกันทองให้นะครับเนาะ
ทอง กับประกันทองครับ
เป็นโหล่นธรรมชาติเด้อครับเด้อเป็นโบสนะครับเนาะ
โดนธรรมชาติครับผม ครับผม
นี่แหละแม่ดีที่ให้ลูกมาจากไหนพี่น้องก็เบิ่งเอานั่นตัวทั้งหลังนั่นลูกมันนะครับ
ครับผม ครับผม
นี่หน้าตานะครับ
ใส่ช็อกโกแลต
เบิ่งเอาแผ่นหลัง
ครับผม
ดูหลายๆมุม
ครับ
อยากเบิ่งเล็บเดี๋ยวมันช่วยสีผ้าให้เบิ่งนะครับเนาะ
ครับสวยๆครับผม
สวยๆเลยนะครับเอาอ้างลึกดี
งูเชียงครับ
35,000เด้อพี่น้องตัวนี้
ครับผม
ก็ใหญ่เติบอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเงาหางนะครับ
อันนั้นช็อกโกแลต11 เดือนครับ
เดี๋ยวเอาตัวแม่เบิ่งหางแม่นกันนะครับ เป็นงัวโบดนะครับพี่น้อง
ครับผม
เดินการยาง บ่มีปัญหา
ผมมีปัญหาครับ
เดี๋ยวจังไปเบิ่งลูกนะครับเนาะ
สวยๆ
ด้านซ้ายก็บ่ปานบ่ดังเอาอ้างใหญ่ดีอยู่
ครับผม
นะครับ 35,000พี่น้องต่อเอาอีกต่อได้
ครับ ต่อได้อีกครับ
อันนี้ส่งฟรีใส่ก่อน
ส่งฟรี100 โลครับผม
100 โลเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เบอร์ที่3เนาะบัดนี้
บอเบอร์เดียวกันนี่ครับ
เอาเบอร์เดียวกันเนาะ
แม่ลูกเนี่ย
เอาเป็นเบอร์2ต่อแยกนะครับ
ครับแยกลูกครับ
ตัวนี้เป็นลูกของแม่เมื่อกี้
เคฟ31
เคฟ31 จักเดือน
ครับผม11 เดือน11 เดือน
11 เดือนนะพี่น้องแต่ว่าสูง130กว่าเลยล่ะ
ครับผม ได้ครับ
นี่ ตัวนี้พ่อนายเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้29ครับ
ตัวนี้29เด้อครับพี่น้องลูก KF31 พร้อมใบนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
นี่ KF31 บ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บอมีตำนี้ครับผม
แข้งขาใหญ่ดีอยู่หรอกพี่น้องครับนี่เบิ่งเอานะครับเนาะ
ครับผม
นี่ดูเอานะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่ง ทั้งหน้าน้องเขานะครับ
ครับ
นี่หน้าตาน้องเขานะครับพี่น้อง
สวยๆ
จะให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับ ดูแผ่นหลังเบิ่งห้องหลังนะครับ นี่ดูใกล้ๆแล้วก็
เดินหน่อยลูกเดินหน่อยไปเดินเดิน
เบิ่งเงาหางนะครับพี่น้องตัวนี้เงาหางบักใหญ่เลยนะพี่น้องครับ
เดินเดิน เดินเดินอย่างนั้นไง
เอ้เงาหางบักใหญ่
พอท่านเป็นเสียกปันไหน
โอ้อาจจะบ่ทันเป็นเสือกนะครับ
ครับผม
ปกติก็จะอยู่กับแม่พี่น้องไม่ได้ผูกเนาะ
ครับ ครับบ่ผูก
ดีดีดีนี่
ครับ
นะครับ ตัวนี้ 29,000นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้องครับ
ครับผม
คนบ่ทันเป็นเสือกมาเลยพี่น้อง
ครับผม
นี่เบิ้งทาเพิ่นยืนมานี่
สวยๆครับ
นี่นะครับเนาะ29,000เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ตำนี้บ่มี
ครับผม
หนังข้อหนาเอา อยากได้แม่หรืออยากได้ลูกพี่น้องหรืออยากยกคูนะครับ
ครับ ครับ
ถามเอา
ตัวที่สาม
เบอร์ที่3นะครับพี่น้อง
ครับผมตัวที่สามนี่ครับผม
เบอร์ที่3ก็เป็นงัวทองเนาะ
ครับผมหัวทองครับผม
งัวทองตัวนี้ตัวยาวดีพี่น้อง
สูง143
143 ทอง
ท้องช็อกโกแลต7 เดือนกว่า
ตัวนี้ท้องช็อกโกแลต7 เดือนกว่าเลยเด้อพี่น้อง
ครับผม
เป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองนะครับพี่น้องช็อกโกแลต7
ครับผม
เดือนกว่า
ครับผม
ส้นสูงกับ140กว่า
ครับผม
นะครับ
สูง143ครับ
143นะครับลูกสองตัวนี้พ่อนายเปิดไว้เท่าไหร่
ครับ 33ครับ
ตัวนี้33,000นะพี่น้องเด้อเปิดเบาๆให้เลย
ครับ ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรีให้100 โลนะครับพี่น้องครับ33,000นะครับเนาะนี่ตัวนี้ส่งฟรี100 โล ตำนี้บ่มีอย่างเนาะ
บ่มีตอนนี้ครับผม
ตำนี้บ่มีเด้อครับพี่น้อง
ครับ
นี่
สวยๆ
นะครับสวยๆเลย ไม่มีตำหนิบ่มีปานบ่มีดังนะครับเนาะ
เดินหน่อยลูกเดินหน่อย เดินหน่อยลูกเดินไปไป
เอาเดินเดินเดิน
เดินเดินลูกเดินไปไปเออ
อ่ะนี่ เบิ้งมุมนี่บัดนี้พี่น้อง
มุมนี้สวยๆ
อ่ะ สวยๆตัวนี้33,000พี่น้อง
ครับผม
ตอนนี้บ่มีสีกับเบิ้งข้างเดียวกันแล้วแหละพี่น้องครับ
ครับผม
ต่อไป
เบอร์ซี่ครับ
เบอร์4
คู่สาวครับผม
อันนี้งัวสาวน้อย2ตัวแดงจึงคืงครับ
ครับ
เอาคู่นี้ได้พี่น้องครับสีคือกันเลย
คู่นี้ ครับผม
เอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้สูง125 ลูกพริกแดง5
125งัว
เดือน
พริกแดงหาเดือนสูง
ครับครับผม
125แดงบูดเข้มเลยล่ะ
ครับผม
นี่สูง125มีใบอยู่เนาะ
มีใบครับผม
ตัวนี้จักเดือนแล้ว
ตัวนี้5 เดือนครับตัวนี้
มาตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้4 เดือนครับ
4 เดือนสูง
พริกแดงคือกันครับผม
พริกแดงคือกันนะพี่น้อง
ตัวนี้สูง120
120 ต้นสูง125 เปิดแพ็คคู่คู่นี้เท่าไหร่ครับ
ครับผม ครับผม เปิดเป็นตัวนะ
เอาเป็นตัวนะ
ตัวนั้น22ตัวนี้15
ตัวนี้15,000ตัวนั้นหมื่นไอ้22,000นะครับเลือกเอาพี่น้อง
คันเอาเป็นคู่กับสิรถให้อีก
เอาเป็นคู่ลดให้อีกเด้อครับเด้อ
ครับผม
อันนี้เป็นเบอร์4เด้อพี่น้อง
ครับผมเบอร์ซี่ครับผม
ส่งฟรีฮอดใสครับคู่นี่
ส่งฟรีตัวละ100 โลครับผม
ตัวละ100 โลนะครับพี่น้องถ้ายกคู่
ครับผม คันเอาคู่กับส่งฟรี200 โล
ถ้ายกคู่ก็เป็น200 โล
ครับผม
เป็นงัวสีแดงเข้มบ่มีปาดบ่มีดังจักโตเด้อครับพี่น้อง
แดงเข้ม ครับผม
นี่ นะครับ
ครับ
เอาผู้ใดมากำงามขึ้นมาเนี่ยก็เอาตัว22,000ครับต่อเอา
ครับ ค
นะคัรับ
นนั่นมากกับตัวนี้
ครับผมจะได้หมื่นกว่าบาทเอาตัวนั้น
หูเชื่องครับ มึงก็บาดกับตัวนี้เชื่องเชื่องหู
นี่เด้อครับพี่น้อง เอาเบิ้ง
เข้มเข้ม
นี่สีฟ้าเบิ้งตัว22,000เป็นแบบนี้นะครับ
ครับ สวยๆ
งามนะครับเด้อตัวนี้ หลังตรงดีแล้วก็สวยพร้อมนะครับ
ครับผม
นี่ สูงประมาณ125ตัวนี้เอา นี่แหละ ตัว15,000กับตัวนี้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
สูงประมาณ120เด้อครับ
ครับ
เอาเล็บแข้งขาแต่ละตัวนี่บ่มีปัญหาดอกครับพี่น้อง
สวยๆครับ
เอา นี่แหละใบซิงๆอยู่
ขาวๆนี่เพิ่นไปหมุน
นะครับ
เคี้ยนั่นได้กัน
อันนั้นขนไอ้ไม้ซื่อๆพี่น้องครับนี่บักหญ้าติดมันซื่อ
<laughs> ครับ
งูขาวๆเป็นจุดนี่คือบักหญ้าซื่อๆดอกตัวนี้เอาเบิ่งมุมนี่
ครับ
เลือกเอา
สวยๆ
คู่นี้ เบอร์5 ครับบัดนี้
เบอร์ 5ครับแม่ลูก
เบอร์5แม่ลูกหัวโล้น
ครับ แมน
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่เดี๋ยวเด้อ
ตัวแม่ครับ
เป็นลูกตัวแม่นะครับนี่กำลัง
ลูกวินเชสเตอร์2 เดือน
ตัวนี้เป็นลูกวินเชสเตอร์2 เดือน
ครับผม
แม่สูงเท่าไหร่
147ครับ
147แม่หัวโล้นแดงโบด
ครับผม
ลูกที่ไหนครับ
งวดลูกแรกครับ
หัวลูกแรก
ครับผม
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
35ครับ
คู่นี้ 35,000เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
สูงประมาณ145เด้อครับแม่เพิ่น
ส่งฟรี 100 โลเหมือนกันครับผม
หัวลูกแรกส่งฟรี100 โลคือกันคู่นี้
ครับผม ครับผม
เบิ่งมุมนี้แล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ด้านหน้าของแม่เพิ่นนะครับเนาะ
ครับ
นี่ โบดหัวโล้นนะครับพี่น้องครับ เอา นี่ผู้ใดมักแบบใดสไตล์ใดต่อเอาได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
พอหน่อยแล้วก็สิคัดมาให้ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆแหละครับผม
ครับ
นี่ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายอย่างจักหน่อยเบิ่งขาเบิ่งเล็บ
เดินนะลูกเดินหน่อยลูกข้ากินนม
นะครับ โอเค
ไปเดิน เดินเดินสวย
เบิ่งด้านซ้ายของแม่เพิ่นโอเคแล้ว
ไปเดิน สวย
นี่
เดินเดิน
ตัวนี้
อยากดูกินนมอยู่
ยางเด็ดอันนี้เบอร์5เนาะ
ครับผมมือหาครับ
เบอร์5นะครับพี่น้องครับ นี่แหละเบิ่งเอา ต่อไปเบอร์ 6อันนี้แม่ลูกบักหนาเด้พี่น้อง
เบอร์6ครับนี่ แม่ลูกครับลูกเคฟ314 เดือนครับลูกมันน่ะ
ลูก KF314 เดือน
ครับผม
ตัวบักไงเลยนะครับพี่น้องแม่มันท้องไปนี่
ครับผม แม่ท้องว่างครับ
อันนี้แม่ท้องว่างนะครับพี่น้อง
แม่สูง 140
แม่ใส่ 140เดี๋ยวจังเบิ่งลูกได้พี่น้องแต่ว่านี่แหละแม่อ้างนี่จะให้ลูกหนาหนาเลยแหละ
ครับผม ครับผม
แม่บ่ท่านได้ถามลูกที่ไหนครับ
ลูก ตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2เลยพี่น้อง
ครับผม
นี่เป็นแม่บุตรให้ลูกงามพร้อมนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ เดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งราคาทางนี้นะครับเนาะ บุญชูตกหลุม ตัวนี้พอได้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครูนี่
เปิดไว้37ครับ
37,000ได้พี่น้อง
ครับผม
37,000นะครับเนาะ
ครับผม
อย่ามาลูก
ไปนะลูกไป
เดินมาเดินมา
เอา
นี่เบื้องข้างเบื้องลูกหนาๆนี่ครับพี่น้อง
เอา แต่ลูกแม่เหยียบหางอันหางขาดด้วยครับแต่ว่าฝ้อยหางอยู่เขา
โอ้
เหยียบปลายหางมัน
ขน ปลายหางมันขาดนะครับ
แต่ขนมัน
ขนขาดซื่อๆโอเค
ขนขาดซื่อ ครับ
มุมนี่ 37,000นะครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ้งเอาบ่นี่ นี่เบิ้งไทยบักนาวตัด
หนาดีครับ
ลูกนี่หนาแห้งนะครับพี่น้อง
หนาดีครับหนาดี
อยากให้เห็นหนังคออยู่ดอกลูกนี่ขันบ่หัดมันไว้นี่เอา
ครับ แมนอยู่
โอเคแล้วล่ะเพราะนั่นหนังยาวอยู่
นั่นไว้
แม่หูพร้อมเอาลูก
หูครับเชื่องครับผมถอยลูกถอย
กกหางใหญ่ๆโอเคแล้วครับ
ถอย
โอเคแล้ว นี่
เอาเนี่ยหนังข้อเห็นบ่
นะครับ นี่เบิ้งหนังคอลูกเอาเบิ้งชัดนี่แหละ แยกได้บ่ถามเอาเด้อครับเด้อ
ครับผม
บ่ทันแยกกันบ่นี่
บ่ทันแยกครับ
อันนี้บ่ทันได้แยกนะครับ
ครับผม
นี่เบิ้งมุมนี่ เบิ้งมุมสูงจะได้เห็นแผ่นหลังนะครับแม่สูง140ได้เด้อครับพี่น้อง40บวกๆแล้วละมั้ง นี่ ดูชัดๆอันนี้เบอร์6มันบ่
ครับเบอร์7ครับบัด
นี่เบอร์6เด้อครับพี่น้องครับเอามากับมาเอา ต่อไปสิพาไปเบิ้งเบอร์ 7อันนี้แม่ทองแล้วโอเค
เบอร์7ซื้อ2ได้3ครับ ครับผม
โอเคแล้วพอหน่อยยืนอยู่หันจะติง
ครับ
อันนี้ซื้อ2ได้3
แม่สูง150
แม่ใส่150ลูกแค่เดือนละ
ลูกกัน 5 เดือนกว่าครับ
ลูก5 เดือนกว่าเด้อ
โอ้บ่แม่นท้อง5 เดือนกว่า
โอ้
เออ
แม่นี่ท้อง5 เดือนกว่าแล้ว
แม่นครับท้อง5 เดือนกว่า
สูง 150ท้องพ่อไดครับ
เออ ท้องสติงเล่ครับผม
แม่ท้องสติงเล่เด้อพี่น้อง
ครับผมตัวนี้เพิ่นโค้มโตมากครับอัน
ฮะ
นี่ตัวนี้
บัดนี้ลูกยืนอยู่หันโค้มโตจักเดือนแล้วตัวนั้น
ตัวนั้นประมาณ 8-9 เดือนครับ
8 ถึง 9 เดือนตัวนี้5 เดือน
ครับผม
นี่นะครับ ลูกที่ใดก่อนพ่อหน่อย
ซื้อสองในสามครับ
ลูกใดก่อน
หัวลูกแรกครับ
ว่าลูกแรกลูกสองนะครับพี่น้อง
ลูกที่สองในสองในทองครับ
อ่ะลูกนี่ก็สูงเบียดเกือบ140เลยดิพี่น้อง
แม่นครับเกือบ140ครับ
นี่ ลูกนี่สูงไอ้137ได้เด้อครับยังต่ำนี่พี่น้อง
ครับผม
เอาคู่นี้นี่พ่อหน่อยว่าไว้เท่าไหร่
เอา40,000พ่อครับคุณนี่
อันนี้40,000ถ้วนนะครับพี่น้องเอากันมองเอา
ซื้อสองในสามครับ
ยกกระสีบ่ถึง40,000ดอกพี่น้องกัน
ครับผม
ซื้อ2ได้3นะครับเนาะ
ครับครับผม
นี่ต่อเอาต่อรอดซีให้มันได้ผู้อยากได้นะครับเนาะ
เออ ครับ
เพราะว่าได้คุ้มแม่สูง150กว่า
ครับ
นี่ลูกตัวใหญ่ลูกแรกพร้อม
แม่กระทองแล้ว
แม่ท้องเลยที่พี่น้อง5 เดือน นะครับ นี่เล็บลูกบ่มีปัญหา
ครับ
เล็บแหลบ่มีปัญหานะครับ นี่เบิ่งเอานะครับ นี่เอาตีสบายลูกใส่140แบบพี่น้อง
ครับ
เบียดเลยล่ะ มันเบิ่งตัวจริงเอาถ้าผู้มักแบบนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
ครับ
ตำหนิไม่มีนะครับ นี่เบิ่งมุ้งไกลๆบัดนี้เอา นี่แหละ เบอร์ที่ใดไป8ดิ
เบอร์ที่8ครับอันนี้
เบอร์8ตัวใดครับแม่ลูก
นี่
แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
อะไร โอเค
นี่
อันนี้เป็นแม่ลูกลูกกับงามอยู่ดอกพี่น้อง
ลูกสติงเล่4 เดือน
ลูกสติงได้4 เดือน
ครับผมแม่สูง
เป็นงวด
130 บวก
แม่สูง 130บวก
ลูกสูง125
ลูกนี่สูง125เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ตัวนี้เด้อครับลูกเพิ่น
แม่ลูก
โอเค
ครับ
อ่ะ นี่นะครับ
ครับผม
แม่ทับไปหรือท้องไป
แม่ท้องว่างครับ
อ่ะแม่ท้องว่างเด้อพี่น้อง นี่แหละ ลูกเพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี้
ครับ
เด้อเอาลูกมาทางไหนมีครับ นี่แม่ท้องว่างเป็นแม่เป็นบูดเด้อครับให้ลูกงามอยู่
รถงามดีครับ
เดี๋ยวเด้อ
สวยๆพ่อคุณ
ไว้ลูกมาทางนี้กัน
นาง
นี่ตัวลูกตัวนี่ คู่นี้เท่าไหร่ครับ
25ครับ
คู่นี้25,000เด้อพี่น้อง
ครับส่งฟรี100 โลครับ
25,000ส่งฟรี100 โลนะครับ เบิ่งลูกคนมาดิ นี่25,000
เดินนะลูกเดินไปเดินไปทางนู้นลูกไป ไปเดินไปทางนู้น
นี่ 25,000นะครับ
ไปทางนู้นอีกหน่อยไปทางนู้นอีกหน่อย
เดี๋ยวนะ เห็นบ่ อ่ะ นี่นะครับ25,000เดี๋ยวนะพี่น้องเอาลูกมาทางพี่กันไม่เห็น
ครับผม
สั้นๆเอาเดี๋ยวนะ อยากไทยด้านข้างลูกให้เบิ่งนะอ่ะเดี๋ยวเด้อ25,000เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
25,000
สองตัวเลยครับว่าเป็นตัวเดียวเด้
สอง คือแม่ลูกคู่นี่เด้อพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสิออกมาทางนี้ให้นะครับเอาหางไงดีอยู่ดอก
ครับ
เอาย่างไปลูก
เดินที่ลูกเดินเดินหน่อย
ไปเร็ว
เดินเดินไป
ขยับไปนะครับ
เดินไป
อ่ะ คู่นี่25,000นะครับ เดี๋ยวได้พี่น้องเดี๋ยวผมมัน ว่าท่านเห็นชัดปานใด
เออ เออ
นี่ออกมาทางนี้ อ่ะนี่ได้ลูกตัวนี้นะครับเด้อ
เออ
อ่ะ25,000เอาอันนี้เบอร์ใดก่อน
เบอร์ 8
เบอร์8เนาะต่อไปสิเป็นเบอร์9
นี่ เบอร์ 9ครับ เบอร์ 9
เบอร์9 คู่นี้
นี่ คู่นี้
ลูกแดง
แม่สูง137
แม่สูง137
ลูกช็อกโกแลต3 เดือน
ลูกช็อกโกแลต3 เดือนตัวงามๆนะครับสีนี่แดงเข้มเลยนะครับตัวนี้
ครับผม ครับผม ครับผม
แดงแจ่มเลย
ครับผมกินนม
อ่ะ <coughs> แม่สูง140ได้อยู่มั้งเนาะ
บอครับ37ครับ ครับผม
137ลูกจักเดือนแล้วก็
ลูก3 เดือนครับช็อกโกแลต
ลูก3 เดือนช็อกโกแลต
ครับผม
เป็นลูกที่ไหนครับ
งัวลูกที่2ครับ
งัวลูกที่2เลยพี่น้อง
ครับผม
งัวลูกที่2นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะยางไปลูก
เดินไหมลูก มันบ่เดินแล้วลูกกินนม
เดี๋ยวลูกมันกินนมเดี๋ยวเด้อไปเลย
อ่ะเดินเดินลูกโอ้ยมันบ่อยากเดิน
อยากให้พี่น้องเห็นสีลูกตัวนี้ชัดๆซื่อๆดอกว่าไม่หยังดอกไปเอาลูกมาทางนี้ครับไป
ไปลาไปกินนมกินนมทั้งพุ่นไปกินนม
อะไรมาทางนี้ก่อน
กินนมทั้งพุ่นเออ
นี่โอเคเอา
เออ
นี่แหละสีอย่างสีแจ่ม
เออ
คู่นี่เท่าไหร่ครับ
30ครับ
คู่นี่30,000ถ้วนนะครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะ29,000ได้บ่ครับ
ได้ครับผม
อันนี้ห้องไว้30นะครับพี่น้องแล้วแต่ติดต่อเอาสมัครลูกงามๆตัวนี้นะครับเนาะ
เออ ครับผม
อ่ะนี่30,000ถ้วนนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
ลูกตัวแม่สีดีย่างแจ่มเลยครับลูกเพิ่น
สีดีดีครับ
สีบักแดงเลยล่ะครับ
กินนมตรวจครับ
นี่ กินนมลูกของแท้นะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่มาเบิ่งเอานะครับ อ่ะตำนี้บ่มีอย่างเนาะ
บอมีตัวนี้ครับ
ตัวต่อไปครับผม
ตัวที่10ครับผม
ตัวที่10ตัวนุ่มน้อยป่ะ
นุ่มรอนุ่มรอ
โอ้นุ่มรอเด้อครับพี่น้อง
ช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลต
ครับผมลูกช็อกโกแลต9
โอเค
เดือน
ลูกช็อกโกแลต9 เดือน
ครับผม
น้องลูกช็อกโกแลต9 เดือน
ครับผม
นะครับสูงเท่าไหร่ครับ
สูง125
125 ตัวนี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่
บวก 35ส่งฟรี200 โลครับ
อ่ะ35,000ส่งฟรี200 โลเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
สีย่างดีหนอกย่างตั้งเลยนะครับเด้อ
ครับนอกตั้ง
สีย่างดีหนอกย่างตั้งเลยนะครับอ่ะ นี่แหละเบิ่งเอามุมนี่
สวย
นะครับ
เออ
นี่หนอกตั้งเลยนะครับ
ครับผม
เลือกเอาหนังหนาหนอกตั้งหลังตรงเลยแหละพี่น้อง
ตั้งหลังตรงสวยๆครับผม
องศาลึงก็ย่างสวยนะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งองศาลึงเอา ตัวนี้30,000 35,000เนาะ
35,000ครับ
35,000เด้อพี่น้อง
ส่งฟรี 200 โลครับผม
ส่งฟรี200 โลนะครับไข่ 2นี่ตำหนิบ่มีเอา
ครับ
นี่สีด้านขวาก็คือกันล่ะพี่น้องแดงดีดีครับผมตัวนี้
สวยๆครับ แดง แดงแดงครับ
แดงบักคักเลยล่ะครับ
แดง
นี่ เบิ่งช่วงไร นี่นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ผู้ใดหาอยู่เอาหางพ่วงหางบอกง่ายเลยพี่น้อง
พอพัน ครับผม
35,000ตัวต่อไปครับ
สุดล้อสุดท้าย
โอเคตัวนี้บอกง่ายเลยนะพี่น้อง
ครับสูง160บวกครับ
160กว่า
ครับผม KF31 20 เดือนครับ
KF31 20 เดือนนะพี่น้อง
ครับผม
KF31 20 เดือน นี่เฮ็ดเขาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นเขาเรียบร้อยครับ
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเด้อคุณชูหาอีก จังหวะให้น้องนิ่งๆเข้ากันนะครับสูง160กว่าเด้อครับเด้อ
ครับผม
ไข่2นะครับ
ใครสอนครับผม
แข้งขาใหญ่
ครับผม
โครงสร้างใหญ่นะครับ อ่ะ ตัวนี้พอได้ว่าเท่าไหร่ครับ
45ส่งทั่วอีสานครับ
ตัวนี้45,000ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
คือว่าใส่160กว่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวสิพาเบิ่งเงาหางนะครับเนาะ เงาหางใหญ่ๆเด้อ หลังจังเบิ่งนะครับ นี่ เงาหางบักใหญ่นั่นแหละนะครับนี่เดี๋ยวสิพายางเบิ่ง ให้น้องเขายางอ้อมนะครับเนาะ นี่ นี่
อย่าเรือ
นี่เด้อครับพี่น้อง
เดินได้หน่อยลูกเดินได้หน่อย เดินไปนะลูก
อ่ะนี่ นี่นะครับ ตัวนี้45,000ต่อรองได้
ครับผมโอเค
ส่งฟรีทั่วอีสานพร้อมเดี๋ยวสิพาเบื้องหลังเบื้องนอกวันนี้พี่น้อง
ครับผมช่วย ครับผมนอกตั้ง
นอกตั้งหลังตรงเดี๋ยวผมจะไล่ให้เบื้องท้ายยางจักหน่อย
ครับผม
นะครับ เบื้องด้านซ้าย นี่ ตำหนิบ่มีอย่างเนาะพ่อหน่อยเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
ตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เราจะดูท่าเดินนะครับ นี่เบื้องเล็บแข้งขา ผู้ใดหาง้อใหญ่ตัวนี้พี่น้องครับตัวบักใหญ่เลยนะครับ
ครับผม
นี่มาเอา
สูง 160
อึ๊บ
โอ้ยเริ่มออกแล้ว
นี่เริ่มบอกแล้วเอามักตัวไหนนะครับพี่น้องเลือกเอา
ครับผม ครับผม
ก็น่าจะมีไห่ประมาณนี้เนาะของพ่อหน่อยมื้อนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ